วันที่แสนจะโหดร้ายกลางทะเลนะครับเพื่อนๆก็จากที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับคลิปก่อนคลิปก่อนหน้านี้ทุกคน <coughs> นะครับผมผมจะมาเล่าเรื่องให้ฟังทุกคน จากที่เพื่อนๆได้เห็นกันคลิปก่อนหน้านี้ ผมทะเลเมตตานะผมทะเลใจดีกับทุกคนมากทะเลใจดีกับผมครับผมทะเลใจดีพี่ให้หมึกมากมายนะผมมากมายมากๆทุกคนทำให้เราดีใจกันผม วันนี้เพื่อนๆผมก็จะมาเล่าเรื่อง เหตุการณ์ที่เรา คิดว่าทะเลไม่ได้ใจดีกับเรานะผม เหตุเหตุการณ์วันโหดร้ายเพื่อนๆนะผมทะเลไม่ได้ใจดีเพื่อนๆวันนี้เราก็เจอแล้วครับผมกับป๋านิกระมงซิ่งและทีมงานป๋านิกทุกคนครับผมวันนี้กำลังออกเรือกันนะผม อ่า <coughs> บ่ายของวันนี้ทุกคนกำลังออกเรือมุ่งสู่กลางทะเลครับผม และลูกน้องก็พร้อมทุกคนน้ำแข็งก็พร้อมนะผม วิ่งเรืออย่างความ อ่ามีเป้าหมายทุกคน วิ่งเรือไปข้างหน้าอย่างมีเป้าหมายนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดทุกคน เรือไปถึงนอกเกาะซีมิลันครับผม เรือไปถึงนอกเกาะซีมิลันอ่า <coughs> สัญญาณมันไม่ค่อยดีเพื่อนๆสัญญาณไม่ค่อยดีบังเอิญว่าเขาประกาศพายุโซนร้อนนะครับผม ประกาศพายุโซนร้อนนะครับผมทำให้คลื่นลมแรงทุกคนทำให้คลื่นลมแรงและในกลางวันนี้เองทุกคน มันก็ไม่ได้ใหญ่มากเพื่อนๆนะครับ กลางวันนี้เองคลื่นลมก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ คืนแรกที่ผมไปทอดสมอในตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งเพื่อนๆ ระดับน้ำลึกหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรทุกคน ระดับน้ำลึกหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร เขาเรียกว่าแถวนั้นมันจะเป็นหน้าผาอยู่ทุกคน มันจะเป็นหน้าผาชายร่องอ่านอกเกาะซิมิลันทุกคน และบังเอิญว่าเราก็ไปเจอหมึกนะเพื่อนๆนะ เราก็ไปเจอหมึกเพื่อนๆ <coughs> ครอบทีแรกไปเพื่อนๆครับผม ก็ดีใจนะผมก็ได้หมึกขึ้นมาร้อยกว่าโลนะครับผม ครอบทีแรกก็ได้หมึกขึ้นมาร้อยกว่าโล เพราะครั้ง นั้นเพื่อนๆเราก็ไปออกหาหมึกตูดแหลมกันนะครับผมไปหาหมึกตูดแหลมกันชายร่องนอกเกาะซิมิลันเพื่อน นะครับผม อ่าเราก็สบายใจเพื่อนๆยิ้มแย้มแจ่มใสนะผมสบายใจยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับทั้งๆที่เราไม่รู้เลยครับผมว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นทุกคน เราก็ไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นคืนนี้แบบทุกคนคือตึงมากผมบอกเลย ผมบอกเลยว่าคืนนี้คือตึงมากเอาง่ายๆว่าเป็นคืนที่มีความสุขคืนคืนนึงเลยเพื่อนนะครับผมพอครอบหมึกทุกทีมีทุกทีครับผมครอบหมึกทุกทีมีทุกทีเพื่อนๆนะครับผม เอาง่ายๆเห็นหมึกคือยิ้มได้เพื่อนเห็นหมึกคือยิ้มได้กันเลย <coughs> ครอบกี่ครั้งก็คือมีทุกทีเพื่อนอันนี้จะเป็นหมึกสดๆเพื่อนๆครับผมหมึกสดๆหนึ่งตาแกงที่เพื่อนๆเห็นหนึ่งตาแกงอยู่นะครับประมาณสิบกว่ากิโล หนึ่งตาแกงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ประมาณสิบกว่ากิโลเพื่อนๆก็ได้หมึกเยอะขนาดนี้เพื่อนๆเราก็มาแบ่งถ่ายกันนะผมแบ่งถ่ายกันก็คือแบบเราก็ไม่ได้คิดนะเพื่อนนะผมไม่ได้คิดว่า วันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นทุกคน <coughs> อ่าทุกคนครับก็ตกหมึกกันครับตกหมึกหอมหมึกนะทุกคนอันนี้ก็ไต่ก้าวกันนะทุกคนตกหมึกหอมอย่างสบายใจทุกคนกินข้าวกันนะครับผม อ่าก็ครอบหมึกกันครับผมทุกคนคืนนี้ก็ยังไม่จบครับผมคืนนี้ก็ยังไม่จบทุกคนสกอร์คืนนี้รู้สึกว่า จะได้มาพันกว่าโลครับผม อ่าสกอร์คืนนี้คือจะได้มาพันกว่าโลเพื่อนๆครอบทีละสี่ห้าสิบโลสามสี่โลทุกคนพอลักษณะของหมึกตูดแหลมทุกคนมันไม่ได้ขึ้นทีเดียวทุกคน มันไม่ได้ขึ้นทีเดียวมันขึ้นทีละน้อยทีละน้อยทุกคนขึ้นละทีสี่ห้าสิบโลสามสี่สิบโลทุกคนร้อยกว่าโลเป็นบางครั้งนะผม ผมก็ดีใจมากๆนะในการเจอหมึกครั้งนี้ทุกคนโอ้คิดอยู่แล้วทุกคนว่าจะได้แน่นอนครับผมสองสามแสนทุกคนคือแน่นอนแล้วครับผมเพราะน้ำแข็งก็เต็มที่น้ำมันก็เต็มที่ทุกคนทอดสมอลงที่แล้วผมแต่เราก็ไม่คาดคิดทุกคนว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นทุกคน บังเอิญว่าทุกคน พายุร้อนพายุโซนร้อนเข้านะครับผมพายุโซนร้อนหรือพายุอะไรไม่แน่ใจครับผมประกาศเข้ามาทุกคนนะครับผมประกาศเข้ามา <coughs> แล้วผมก็ไม่รู้ทุกคนแต่เรือลำอื่นก็คือรู้บางทีคือสัญญาณมันไม่ค่อยดีทุกคนแต่เราก็คิดว่าเอ้ยเรือเราใหญ่ทุกคนคิดว่าเรือเราใหญ่น่าจะน่าจะน่าจะสู้ได้นะผม อ่าน่าจะสู้ได้เรือลำอื่นก็ไม่ออกกันผมจำได้ว่าวันนั้นทุกคนเหลืออยู่สองลำ เหลืออยู่สองลำที่อยู่กลางทะเลทุกคนก็เป็นเรือทีมงานผมอีกหนึ่งลำทุกคนนะครับเป็นเรือทีมงานผมหนึ่งลำนะครับเรือกันตัง ก็สู้กันกลางทะเลทั้งสองลำทุกคนสู้กลางทะเลทั้งสองลำครับผม <coughs> ปรากฏว่าเรืออื่นๆคือเข้าไปหมดครับผม คลื่นคือใหญ่มากทุกคนคลื่นลมแรงคือน่ากลัวมากนะทุกคนคือผมไม่เคยเจอมาก่อนทุกคนไม่เคยเจอคลื่นน้ำลึกขนาดนั้นทุกคนเอาง่ายๆน้ำเข้าซ้ายเข้าขวาทุกคนนะครับเรือก็โยกไปโยกมาคือกลัวมากๆทุกคน กลัวทุกคนคือเอาง่ายๆว่าเราไม่เคยเจอแบบนั้นทุกคน คือนี่แหละครับผมทุกคนคือวันในวันที่ทะเลไม่ได้ใจดีกับเราทุกคนในวันที่ทะเลไม่ใจไม่ได้ใจดีกับเราผมคิดอยู่ตลอดพี่นะผมคิดตลอดนะครับเพื่อน เอาง่ายๆว่าต้องไหว้กรมหลวงชุมพรกันเลยเพื่อนๆนะผมขอให้อ่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะผมรำเอาง่ายๆขอให้รอดจากคืนนี้เพื่อนๆนะผมนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนสมอไม่กินนะครับเพื่อนๆสมอไม่กินเพื่อนๆสมอกาวออกไปเพื่อนทำให้สมอขาดเพื่อนๆสมอขาดทั้งเส้นเลยครับนี่คือความโชคร้ายมากๆเพื่อนๆนะครับผมเป็นคืนอีกหนึ่งคืนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าทะเลไม่ได้ใจดีกับเราเพื่อนๆขอบคุณมากๆครับผม